สปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องเสน่ห์ร้ายบัลลังก์ลวงตอนที่สิบสี่อัครมหาเสนาบดีก็คิดว่าหากเปิดให้มีการสอบปากคำอาจทำให้ฝ่าบาทตกอยู่ในอันตรายจะเกิดรอยร้าวกับราชวงศ์ชิงหากเดินหมากผิดไปจะเป็นภัยต่อรัชกาลของพระองค์เองนะพะยะค่ะพระเอกก็บ่นว่าท่านคิดว่าข้าปกป้องชายแดนล้มเหลวอย่างนั้นหรือแล้วสั่งขันทีคิมว่าไม่อนุญาตให้สมาชิกปกป้องชายแดนเข้าสอบสวนแล้วให้เรียกผู้ตรวจการมาเล่นเอาอัครมหาเสนาบดีแค้นใจแล้วพระเอกก็บอกกับผู้ตรวจการว่าการคัดเลือกผู้สอบปากคำให้ยกเว้นสมาชิกปกป้องชายแดนแล้วให้ตัดมยองฮาออกไปด้วยผู้ตรวจการก็สงสัยว่าทำไมถึงได้เชื่อซูดันฮาเขาบอกว่านี่เป็นความต้องการของข้าเขาจึงถามกลับคิดว่าเป็นสายลับอยู่ในสภาปกป้องชายแดนอย่างนั้นหรือหรือว่าเป็นอัครมหาเสนาบดีพะยะค่ะทำเอาพระเอกนิ่งไปตัดไปก่อนหน้านี้พระเอกตัดสินใจนานแล้วและบอกผู้บัญชาการเอาไว้เขาก็กล่าวเตือนว่าราชสำนักจะต่อต้านอย่างรุนแรงพระเอกก็ยืนยันข้าเตรียมใจเอาไว้แล้วส่วนอัครมหาเสนาบดีก็คิดถึงคำพูดพระเอกและคิดว่าฝ่าบาทสงสัยเขาแล้วเรียกสมาชิกสภาปกป้องชายแดนมาพูดคุยพวกเขาพากันบ่นว่าฝ่าบาทดูเหมือนจะไม่เชื่อใจสภาอัครมหาเสนาบดีก็ถามพวกท่านคิดว่าเหตุใดฝ่าบาทถึงรับฟังคำให้การของกบฏยังไงครอบครัวกบฏก็ต้องถูกล้างโคตรก่อนจะเกิดหายนะเราจะต้องระงับการสอบปากคำในครั้งนี้จากนั้นหัวหน้าราชเลขานุการก็สั่งให้ลูกน้องไปเอารายงานชายแดนเมื่อสามปีก่อนมามยองฮาก็สงสัยว่าจะเอามาทำอะไรแต่กลับถูกกันตัวออกไปเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อสามปีก่อนฝั่งซังกุงดงก็พยายามให้พระเอกตรวจร่างกายแต่เขากลับเมินแล้วให้ซังฮวามาพบแต่ซังกุงดงก็บอกว่ามันดึกแล้วเอาไว้ค่อยให้มาพรุ่งนี้แต่เขาก็ไม่สนแล้วซังฮาก็บอกว่านางเอกตกใจเรื่องซูดันฮาพระเอกก็ให้คอยดูแลนางส่วนซังกุงดงก็ไปบ่นซังฮวาที่ดูแลฝ่าบาทไม่ดีจนเกิดเหตุการณ์ลอบสังหารเขาเองก็ยอมรับผิดแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฝ่าบาทข้ากับนายหญิงทำอะไรไม่ได้ภาพตัดมาที่นางเอกก็เป็นห่วงซูดันฮามากแล้วรู้ว่าฝ่าบาทจะสอบสวนเขาด้วยตัวเองนางเอกก็สงสัยว่าเหตุใดฝ่าบาทจึงกลับเข้าวังไปโดยไม่บอกข้าส่วนพระเอกก็ถามหมอหลวงว่ายาพิษยังหาไม่เจอหรอกหรือเขาบอกว่ายากที่จะจำแนกว่าเป็นยาพิษชนิดใดพระเอกก็ให้สืบหาต่อไปฝั่งซังกุงดงก็ไปถวายพระพรพระพันปีแทนฝ่าบาททำเอาพระพันปีหัวร้อนนางก็บอกว่าฝ่าบาทยุ่งเรื่องสอบปากคำพระพันปีก็เป็นห่วงอาการแต่ซังกุงดงบอกว่าเขาแข็งแรงดีพระพันปีก็เบาใจแต่ก็ยังสงสัยว่าในวังนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วจะรอข่าวจากอัครมหาเสนาบดีวันต่อมาพวกเสนาบดีก็ขอให้พระเอกถอนคำสั่งสอบสวนกบฏอย่างไรเขาก็ให้การเท็จเพื่อปกป้องตัวเองอยู่แล้วทำเอาพระเอกหมดศรัทธาพวกท่านไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแซงทำเป็นเห็นแก่บ้านเมืองสุดท้ายก็ห่วงแต่ความอยู่รอดของตัวเองน่าขยะแขยงยิ่งนักเทียบกับพวกท่านแล้วซูดันฮาที่ให้การเรื่องสายลับราชวงศ์ชิงด้วยการยอมเสี่ยงชีวิตของตัวเองยังจงรักภักดีกว่าพวกเจ้าเป็นร้อยเท่าแต่พวกเขาก็ยังไม่สำนึกพระเอกเลยสุดจะทน หากมีใครยื่นคำร้องมาอีกข้าจะถือว่าพยายามซุกซ่อนสายลับของราชวงศ์ชิงและจะลงโทษสถานหนักเล่นเอาทุกคนเงียบเป็นเป่าสากจากนั้นพวกพระสัตสุระก็คิดว่าฝ่าบาทหลงกลซูดันฮาแต่มินจินฮวานกลับไม่คิดเช่นนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่อัครมหาเสนาบดีเงียบกริบปกติเขาต้องเป็นคนคัดค้านเมื่อสามปีก่อนข้าเองก็สงสัยว่าองค์ชายจินฮันคือคนที่ส่งสายลับไปราชวงศ์ชิงเช่นเดียวกับท่านผู้ตรวจการแต่ซูดันฮาทำตามคำสั่งของกษัตริย์องค์ก่อนแล้วยังมีสายลับอีกคนที่เป็นไส้ศึกของราชวงศ์ชิงพระสัตสุระก็คิดว่าเรื่องนี้มันช่างซับซ้อนนักแล้วถามบยองฮาเขาก็นึกถึงตอนที่คุยกับพ่อเรื่องสายลับตอนนั้นฮยอนโบเป็นคนบอกเบาะแสว่าซูดันฮาเป็นไส้ศึกเขาเลยรู้ว่าถูกหลอกก่อนจะไปกระชากคอเสื้อฮยอนโบเจ้าบอกว่าพ่อข้าเห็นองค์ชายจินฮันกับซูดันฮาไปหอคณิกาฮงจางพ่อข้าเชื่อคำโกหกของเจ้าคิดว่าองค์ชายจินฮันเป็นสายลับที่เป็นไส้ศึกของราชวงศ์ชิงพ่อข้าตายไปก็เพราะเจ้าแต่เขาก็แถว่าตายเพราะฝ่าบาทมาเกี่ยวอะไรกับข้าข้าก็แค่พูดตามสิ่งที่ใต้เท้าคิมอยากฟังแค่นั้นต่อให้ข้าไม่พูดเขาก็พยายามโบยให้ฝ่าบาทอยู่ดีมยองฮาก็ขู่ว่าจะเอาเรื่องเขาจึงรีบคุกเข่าขอร้องแต่มยองฮาก็ไม่สนใจภาพตัดมาที่อัครมหาเสนาบดีก็ยอมรับกับพระพันปีว่าเป็นสายลับที่บอกราชวงศ์ชิงว่าฝ่าบาทองค์ก่อนส่งสายลับไปราชวงศ์ชิงพระพันปีเองถึงกับอึ้งเขาก็ยังบอกอีกว่าเป็นคนจัดการส่งทหารเข้ามาตอนฝ่าบาทองค์ก่อนสวรรคตฝ่าบาทไม่อาจกำจัดกระหม่อมทิ้งได้หรอกหากเล่นงานกระหม่อมฝ่าบาทก็จะเป็นฝ่ายล้มก่อนพะยะค่ะฝั่งนางเอกก็คิดว่าซูดันฮาไม่ยอมบอกชื่อผู้ทำความผิดแน่ฝ่าบาทเองก็ทรงรู้ใช่หรือไม่ผู้ตรวจการเองก็บอกว่าใช่เรื่องนี้ทำให้ฝ่าบาทเสี่ยงอันตรายนางเอกก็เริ่มเป็นห่วงเขาแล้วจะเข้าวังไปให้ได้กึนนยองเองก็ไม่ยอมแต่สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยให้นางเอกไปอยู่ดีพอพระเอกเห็นนางก็บ่นที่ไม่ยอมพักแล้วคิดว่านางโกรธที่จับซูดันฮานางเอกบอกว่าหากจับเขาเพื่อปกป้องหม่อมฉันแปลว่าทรงรู้จักหม่อมฉันไม่ดีพอพระเอกก็อยากจะปกป้องนางเพราะว่าเจ้าเป็นสตรีของข้าแล้วบอกว่าต้องทำเรื่องที่ค้างคาเอาไว้ให้สำเร็จสามปีก่อนข้าผลักไสเจ้าเป็นห่วงเจ้าจนไม่เป็นอันทำอะไรทว่าเรื่องนี้ก็เป็นความตั้งใจของซูดันฮาด้วยนางเอกจึงบอกไปว่าคนที่เป็นสายลับคืออัครมหาเสนาบดีสามปีก่อนตอนที่ท่านพ่อถูกจับไปอาณาจักรชิงหงจางตายกระหม่อมปฏิญาณต่อหน้าสวรรค์ว่าจะโค่นล้มฝ่าบาทผู้ลุ่มหลงอำนาจจะทำให้อัปยศถูกคนรักหักหลังพอมาคิดดูในตอนนี้คนที่จมอยู่กับความลุ่มหลงก็คือหม่อมฉันเองหม่อมฉันไม่เข้าใจว่าเหตุใดถึงได้ยอมเสี่ยงถึงเพียงนี้เขาตอบกลับว่าข้าละอายใจแม้แต่สามัญชนที่ไร้อำนาจยังเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการแต่ข้ากลับทำอะไรไม่ได้เลยข้าเจ็บปวดเหลือเกินแล้วบอกความจริงว่าข้าขัดคำสั่งกษัตริย์องค์ก่อนข้าแย่งชิงบัลลังก์ของเขามานางเอกก็กอดเขาปลอบใจ ท่านจำเป็นต้องขัดคำสั่งเพื่อปกป้ององค์ชายและองค์หญิงฝ่าบาทจึงจำเป็นต้องเป็นคนร้ายหม่อมฉันจะอยู่เคียงข้างฝ่าบาทจะอดทนไปพร้อมกับพระองค์และจะเป็นกำลังใจให้นะพะยะค่ะเขาก็กอดนางเอาไว้ทั้งน้ำตาภาพตัดมาที่มยองฮาก็ตกใจที่ได้เห็นนางเอกกลับเข้ามาในวังและคิดว่านางย้ายฝั่งไปอยู่ข้างฝ่าบาทหรือว่าฝ่าบาทรู้แผนกบฏของพวกเราแล้วก่อนจะกระชากนางเอกจนทำให้นางเจ็บนางเอกเลยยอมบอกว่าแผนลอบปลงพระชนล้มเหลวแต่ว่าตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าการสอบปากคำเป็นความตั้งใจของฝ่าบาทเพื่อปกป้ององค์รัชทายาทแต่เขากลับไม่อยากเชื่อนางเอกก็สาบานด้วยชีวิตแต่เขาก็ยังไม่ฟังอยู่ดีฟังอัครมหาเสนาบดีก็คิดจะฆ่าซูดันฮาเพื่อปิดปากในขณะเดียวกันนั้นนางเอกก็ติดสินบนเจ้าพนักงานและแอบมาหาซูดันฮาแล้วซูดันฮาก็จำได้ว่ามีชายคนหนึ่งที่เป็นบ่าวรับใช้ของอัครมหาเสนาบดีเขาบอกว่าจำหน้าข้าได้แต่ทำเหมือนกับไม่รู้จักสามปีก่อนมีคนรายงานเส้นทางของข้าให้ทหารชิงรู้หม่อมฉันคิดว่าเป็นเขาพอพระเอกได้รู้ก็คิดว่ายังไม่มีหลักฐานนางเอกก็บอกว่าเขาเป็นบ่าวรับใช้ของอัครมหาเสนาบดีเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเรียกเขามาสอบปากคำเถิดพระเอกจึงให้สังฮวาไปตามมักดงมาพบแต่พวกเขากลับไม่ยอมและบอกว่าเขากลับบ้านจากนั้นอัครมหาเสนาบดีจึงไล่มักดงออกในระหว่างนั้นเขาก็ถูกสังฮวาจับได้เขาจึงต้องรีบหนีแต่เขากลับถูกคนของอัครมหาเสนาบดีฆ่าปิดปากแล้วอัครมหาเสนาบดีก็ให้ลูกน้องเอาจดหมายไปบอกจองเจพโยว่าอีกหนึ่งเดือนจะแต่งตั้งรัชทายาทแล้วสังฮวาก็รายงานว่ามักดงถูกฆ่าปิดปากนั่นยิ่งตอกย้ำว่าอัครมหาเสนาบดีนั้นอยู่เบื้องหลังพระเอกจึงเรียกเขามาพบผู้ตรวจการคิดว่าเขาไม่ยอมรับหรอกแต่พระเอกก็ไม่สนข้าจะให้คำเตือนท่านลุงเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นเขาก็แถว่าไม่รู้เรื่องพระเอกจึงตวาดใส่ว่าจะเป็นไส้ศึกไปจนถึงเมื่อไหร่เมื่อมีการสอบปากคำความผิดที่ท่านฆ่ามักดงอำพรางว่าท่านเป็นไส้ศึกและลอบวางยาพิษกษัตริย์องค์ก่อนก็จะเปิดเผยด้วยเขาก็แย้งว่าหากเปิดโปงข้าราษฎรก็จะหาว่าพระองค์เป็นกบฏพระเอกพูดต่อเป็นความผิดของข้าเองที่ปล่อยให้อัครมหาเสนาบดียึดราชสำนักถลุงอำนาจเป็นอาจินแล้วชอบผู้ชายด้วยกันเป็นกษัตริย์ที่น่าสมเพชสิ่งที่ข้าทำมาทั้งหมดเพียงพอที่จะเป็นข้ออ้างในการเป็นกบฏอยู่หรอกข้าจึงอยากทำอะไรสักอย่างหากกษัตริย์ลงทัณฑ์ญาติฝั่งแม่ที่เหิมเกริมจะพอให้ราษฎรประทับใจขึ้นบ้างไหมข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้จงสารภาพผิดและยอมรับการลงโทษเสียพอฮยอนโบรู้เรื่องก็ให้เขาไปพบมยองฮาเพราะเขาคิดว่าฝ่าบาทเป็นสายลับแล้วยุแยงให้เขาก่อกบฏจากนั้นฮยอนโบก็ไปบอกมยองฮาว่าอัครมหาเสนาบดีอยากชวนเขาไปร่วมก่อกบฏแล้วหลอกว่าจะให้รัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์พอมยองฮาได้รู้ว่าอัครมหาเสนาบดีเป็นกบฏเขาก็พอใจมากแต่ฮยอนโบก็ยุว่าซูดันฮาอาจเอ่ยชื่อเขาร่วมเป็นกบฏเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะต้องร่วมมือกันถึงจะรักษาชีวิตเอาไว้ได้เจ้าอยากแก้แค้นฝ่าบาทให้พ่อของเจ้ามิใช่หรือเขาก็นิ่งและคิดในวันต่อมาฮยอนโบก็ไปรายงานอัครมหาเสนาบดีว่า มยองฮายอมตกลงร่วมมือแล้วอัครมหาเสนาบดีจึงให้ไปบอกกับมยองฮาให้ทำตามที่เขาบอกแล้วมยองฮาก็ไปพารัชทายาทมาทักทายอัครมหาเสนาบดีแล้วอัครมหาเสนาบดีก็ไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทแล้วไม่ยอมรับสารภาพผิดอ้างว่าทำไปก็เพื่อฝ่าบาททำเอาพระเอกหัวร้อนและสั่งหัวหน้าราชเลขานุการให้เตรียมสอบปากคำนักโทษในวันพรุ่งนี้แต่ผู้ตรวจการก็กลัวว่าเราจะไม่มีหลักฐานเอาผิดเขาการยุบสภาป้องกันชายแดนก็จะยากยิ่งขึ้นแต่พระเอกบอกว่าข้ามีหลักฐานอยู่ภาพตัดมาที่สังกุงดงก็แปลกใจคิดว่าอัครมหาเสนาบดีให้นางกินยาเพื่อปลิดชีพตัวเองแต่เขากลับปฏิเสธและจะให้นางไปวางยาพิษฝ่าบาทนางก็ถามว่าหากข้าปฏิเสธล่ะเขาก็ขู่ว่าจะบอกเรื่องที่นางวางยาพิษฝ่าบาทองค์กรจากนั้นนางก็ร้องไห้ด้วยความอัดอั้นพอนางเอกได้เห็นอย่างนั้นก็เป็นห่วงแล้วยื่นผ้าเช็ดน้ำตานางก็เหยียบมันและบอกว่าอย่ามาทำเป็นจิตใจดีเจ้ามันก็แค่คนหลอกลวงเจ้าคงทะนงตัวว่าเป็นสตรีของฝ่าบาทอย่าได้ฝันไปเลยนางเอกนั้นก็ไม่เคยคิดจะแข่งอะไรนางก็หมดแรงจะฝืนแล้วจากนี้ข้าจะทำในสิ่งที่ข้าต้องทำจากนั้นนางก็เอายาพิษผสมสีชาติแตะริมฝีปากเพื่อตายไปพร้อมกับพระเอกแล้วเข้าไปพบเขาภาพตัดไปที่ก่อนหน้านี้นางแอบได้ยินเรื่องที่ฝ่าบาทองค์ก่อนจะส่งสายลับเลยไปบอกกับอัครมหาเสนาบดีพระเอกเองก็รู้เรื่องแล้วให้ยอมรับสารภาพผิดในวันพรุ่งนี้ซะแล้วจะพิจารณาความดีความชอบไม่ลงโทษประหารชีวิตนางก็เลยเชื่ออัครมหาเสนาบดีว่าฝ่าบาทไม่มีทางช่วยนางนางเลยจะยอมรับผิดแต่ว่ายังยื่นคำขอสุดท้ายและเดินเข้าไปจะจุมพิษเขา